เอาพี่น้องเบิ่งนกน้อยติล่ะ เพิ่นบ่ยอมไปไสเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง แม่มันไปไสพี่น้องพามาเบิ่งนกเด้อนี่ เอา นกกระจาบเจ้าอย่าจิกข่อยเด้ ให้เบิ่งความงามของนกพี่น้อง อันนี้บ่มีหยังดอกเด้อค่ะพี่น้องมาให้เบิ่ง นกซื่อๆเด้อ คลิปสุดท้ายบ่มีหยังแล้ว ให้เบิ่งนกน้อย นกน้อยเพิ่นฮ้องพี่น้อง เพิ่นคือหันหลังให้ข่อย เพิ่นเกิดอิหยังขึ้นบ่ <laughs> เพิ่นคือปีกหักจั่งซี้ แสดงว่าขาหักเด้อนี่ ขาหักบ่เบิ่ง ไม่อย่าว่า ขาหักบ่เบิ่งเบิ่งสิซอยเจ้า อ๋อเพิ่นย้านอ๋อเพิ่นหิวข้าวติ เอาหยังล่ะบัดนี้กินอิหยังล่ะ เฮ้ย เจ้าสิกินอิหยังได้เบิ่ง ข้อยสิซอยเจ้านั่นน่ะ พี่น้องขาเพิ่นหักบ่ข้างไหน เฮ็ดจั่งใดล่ะ โอ้ยพี่น้องขาเพิ่นหัก เฮ็ดจั่งใดสิซอยเพิ่นได้พี่น้อง ขาเพิ่นหัก ขาเพิ่นหักพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะ ข้อยอยากซอยเจ้าข้อยสิเอาเจ้าเสียงได้วะ อันคืออยากให้เขาเข้าไปข้างในพี่น้องเพราะว่าย้านแมวแหมเพราะมันมีแมวนะ เจ้าสิขึ้นข้างเทิงบ่เดี๋ยวข้อยสิซอยเจ้าขึ้นข้างเทิง เดี๋ยวแป๊บนึงข้อยไปซอยผู้เฒ่าแป๊บนึงเดี๋ยวข้อยสิมาเอานกตัวนี้ขึ้นข้างเทิงพี่น้องแป๊บนึงเด้อพามาเบิ่งข้อยสิพาขึ้น ข้อยสิพาเพิ่นขึ้นเทิงต้นไม้เนาะข้อยย้านมานี่ละ มานี่ค่ะ บางทีละเพิ่นนั่งหลับพี่น้อง เห็นว่าเพิ่นนั่งหลับ ขาเพิ่นหักกันนะ พี่น้องเฮามาซอยชีวิตนกเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยสิซอยเพิ่นเอาขึ้นไว้เทิงรังเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวข้อยสิไปเฮ็ดรังให้เพิ่นก่อนเบิ่ง เดี๋ยวข้อยสิเอาหญ้าขึ้นไปเฮ็ดรังเนาะ พี่น้อง นี่ เดี๋ยวข้อยสิไปเฮ็ดรังให้เพิ่น พี่น้องก็จะเอาไว้เอาเพิ่นไปข้างเทิงนี่เนาะข้อยย้านแบบนกมากิน แมวสิมากินเพิ่นนั่นนะ เสียงเพิ่นเนาะ เสียงเพิ่นนั่นนะ แป๊บนึงข้อยหาไม้อิหยังเฮ็ดรังให้เลาก่อนเบิ่งพี่น้องข้อยย้านเลาตกแหม เอ้ออย่าเฮ็ดสูงเถอะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวอยู่สูงมาอีกขาหักลงอีกแล้วพี่น้องเบิ่งเบิ่งข่อยสิเฮ็ดต่ำๆให้ ข่อยสิเฮ็ดห้วยเลาต่ำๆดีกว่าพี่น้องเบิ่งเด้อ ตรงใดดี ตรงใดที่แมวบ่เข้ามานะ เสียงแมวไหมพี่น้อง พี่น้องยินเสียงบ่ เดี๋ยวข่อยพาเพิ่นมานี่ก่อนมานี่มาพี่มาพี่มาพี่ละมาพี่ ข่อยย้านหมามากัดนั่นนะ เออ ให้เพิ่นอยู่ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวข่อยสิเอา อันนี้บังเป็นรังเพิ่นไว้เนาะพี่น้อง นกมันกินอีหยังเหรอ นกมันกินอีหยังพี่น้องเว้าดู ก็จะได้หามาให้เขากินไหม ก็เฮ็ดป้องกัน พี่น้องเฮ็ดป้องกัน อีหยังล่ะ แมว แมวหลายเด้ออยู่นี่ ก็ย้านเพิ่นเป็นอาหารแมวอยู่เด้อนี่ ข่อยสิเอาเพิ่นไปเลี้ยงดีบ่พี่น้อง เอาไปเลี้ยงให้เพิ่นอัน ข่อยย้านแมวกินเพิ่นแหม ข่อยไปเลี้ยงรักษาให้เพิ่นมันหายก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไป มามา มานำข่อยมาพี่ มาพี่ มาพี่ เดี๋ยวข่อยพาไปเลี้ยง เจ้าบ่ต้องย้านข่อยได้บ่ เดี๋ยวข่อยสิพาเจ้าไป ขาเพิ่นหักแหมพี่น้องเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใดข่อยถึงจะเอาไปเลี้ยงได้พี่น้อง พี่น้องว่าข่อยสิกล้าเอาเพิ่นไปเลี้ยงบ่ ข่อยบ่มีกรงอะนะ แล้วอาหารอิหยังให้นกกินบัดนี้ เอ้า เจ้าสิกินอิหยังอาหารเจ้านั่น ฮะ เพิ่นหิวข้าวเด้นี่พี่น้อง เอาหยังให้เพิ่นกิน นั่น ได้ยินเสียงหมาบ่ ได้ยินเสียงหมาบ่ โอ้ย ข่อยสิเอาเขาไปเลี้ยง เขากระโดดเข้าไปไกลกว่าเก่าอีกเนาะ เอาไปเลี้ยงดีบ่พี่น้อง บอกข่อยดู เดี๋ยวไปหาอาหารมาให้กินเด้อ แป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวมาเด้อล่ะ นก ไปคิดเมนูมาให้กินกันเด้อ แป๊บนึงนกน้อย โอเคค่ะ เจอกันนะคะ See you see you ข่อยสงสารเขาแหม เด้อ จั่งใดพี่น้อง เจ้าไปนำข่อยมา เจ้าบ่ต้องย้านดอก ข่อยสิเลี้ยงเจ้าดีๆเลย พี่น้อง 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 เนี่ยมึง เห็นบ่ล่ะเดี๋ยวข่อยเอาขึ้นไปเดี๋ยวข่อยไปหาอาหารให้เจ้ากินดอกเจ้าบ่ต้องย้านเด้อ ข่อยสิเอาเราไปนำพี่น้อง มึงข่อยสิไปรักษาเขาได้เด้อ มาไปนำข่อย เออบ่ต้องแนมข่อยพาเจ้าไปดูแล ข่อยพาเจ้าไปดูแลนี่พี่น้องเบิ่งข่อยสิเอาน้ำเพิ่นกินเด้ออ่ะอ้าปาก อ้าปากครับ อ้าปาก ขอน้ำเพิ่นกินพี่น้องติล่ะหิวน้ำ ติล่ะหิวน้ำพี่น้อง พี่น้องเพิ่นหิวน้ำ ข่อยเอาเพิ่นมาเลี้ยงอยู่นี่เนาะพี่น้องข่อยเปลี่ยนรังให้จั่งซี้นะเห็นบ่น่ะ อีแม่ไปเฮ็ดงานก่อนเด้อเดี๋ยวอีแม่มาเด้อ ได้ยินบ่ อีแม่ไปเฮ็ดงานก่อนเดี๋ยวอีแม่มา เอากินน้ำไปก่อน ข่อยก็ว่าแม่นมันสิตายพี่น้องมันเป็นลูกนกเพิ่นว่า
Så laver ligesom en kugle.
จ้ะ Ind i munden.
Se, se. Laver, hvis du vil have, du skal lære, hvordan du skal give mad.
Nå ja, ja, okay, okay.
Så laver du det ligesom en køle. En køle.
Så giver.
Mm.
Dut, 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 dut.
Nå, det gider jeg ikke op i munden. Du kan give noget.
De lige giver
Nej,
vand.
derfor det skal ikke give vand.
Nå, for søren.
Fordi så giver se.
Ja.
Ja. Derfor det giver meget mere mindre. Se. Få lidt i munden. Og se. Det er mega sulten. Mere, siger han. Så hjælper mig at samle nogle myrer, og så laver nogle kugler. Og så lægger vi ind i
Nej.
Har du fundet den?
พี่น้องข่อยเอาเพิ่นมา ก็เพิ่นมาอยู่อัน
Kan den ikke gå op i det andet vandtro? Så kan den.
Turde du ikke det? Så det blev dyr jo.
Ja, jeg vil have mere nu, når du er begyndt.
Nej, han vil ikke have mere. Jo.
เอาไปเอามาข่อยก็เอาเพิ่นมาอยู่ในนี่เนาะให้เพิ่นอยู่ ไอ้อิหยังก็ในธรรมชาติของเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่า ให้เพิ่นหามดหาอิหยังเพิ่นกินเองซี้แหมพี่น้องเพราะว่าข่อยเอาไว้ในรังมันบ่ได้จั่งซี้นะ
Ja, men de døde der.
เบิ่งเบิ่งมันอยู่นี่เห็นบ่ De ikke død. Prøv at se. De er liv stadigvæk.
Nej, ja, ja, men de vil død. Han kan ikke få sin egen mad. Se. Værsgo. Kom her, kom her. Ja, ja. A ver, un poquito. Poquito, a ver, poquito.
เพื่อนสาวข่อยพี่น้องเพื่อนสาวข่อยเพื่อนสาวข่อยเพิ่นให้อาหารนก
Ja. Ah. Ay, mierda. Come pues. Con lo que me cuesta conseguir tu comida. Ya, ¿comiste? Ya. Voy. Åh, jeg vil have mere. Jeg har ikke mere. Du har spist det hele. Hvor er kassen? Må jeg tage den med? Jeg tager med, og jeg gør det, så det overlever.
Tag hvorhen?
Så.
Hjem?
Ja.
Det må du gerne.
Hvor er kassen? Men skat. Åh.
พี่น้อง
Så det luk. Ja, kom, kom, kom.
Så ling efter din mand. Kom.
Jeg kan se, hvordan han spiser. Så ind med det hele. Ind med det hele. No te ayuda.
Kom.
Ja, papachito. Ja, ja, ja.
พี่น้องเพิ่นเอาไปแล้วแม่ใหญ่นี่เพิ่นเอาของข่อยไปพี่น้องโอเค โอเค farvel fugl. Hej hej.
Jeg lover dig, de overlever. Men jeg vil vise dig, hvordan de flyver.
โอเค โอ เค โอเค
Jeg lover dig.